สวัสดีท่านผู้ชื่นชอบเรื่องสั้นทุกท่านครับ กับผม lit nit ขอนำพาท่านเข้าสู่รายการเรื่องสั้นๆ จากบทประพันธ์ของ ลลิต สำหรับเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า คนละครึ่งแต่มึงได้เต็มๆ ได้ถูกประพันธ์ไว้เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 โปรดรับฟังกันได้เลยครับ นี่นี่ แกจ่ายตังเสื้อตัวนี้ให้ฉันหน่อยสิ เสียงนั้นทำให้เขาเผลอสบตากับเธอไปชั่วแวบหนึ่ง แต่มันเป็นแวบหนึ่งที่ทรงอำนาจต่อเขามากมายยิ่งนัก มันเป็นสายตาเดียวกันกับเมื่อวานที่สั่งให้เขาจ่ายค่าครีมบำรุงผิว และมันก็เป็นสายตาเดียวกันกับเมื่อวานซืนอีกเช่นกัน วันนั้นแอปเป๋าตังก็ต้องจ่ายไปกับค่ารองเท้า <laughs> กว่าจะครบ 3,000 บาท มันช่างทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันทุกๆวัน 150 บาท มันเป็นเบอร์ของเขา เงินของเขา แต่สิทธิ์ไม่ใช่ของเขา หลายต่อหลายครั้ง เขาต้องออกเงินอีกครึ่ง เพื่อจ่ายสินค้าแทนเธอผู้เป็นภรรยา ทุกๆครั้ง แม่คุณเอ้ย เธอจะใช้สายตาที่ทรงอำนาจดุจพยักร้ายใส่เขา พร้อมกับคำพูดสั้นๆ แกออกครึ่งหนึ่งนะ ครับ จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องสั้นๆ เรื่องคนละครึ่งแต่มึงได้เต็มๆ ครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร โปรดติดตาม ขอบพระคุณครับ